เคยได้ยินปักษาวายุพักไหมครับผม ปักษาแปลว่านก วายุพัก แปลว่ากระเวกนะครับผม นกที่บินได้เหนือเมฆ นี่คือ นกกระเวกที่มีเสียงไพเราะนะครับผม ใครเคยเห็นไข่นกกระเวกครับผม มีใครเคยเห็นไหม ไม่มีใช่ป่ะ ไข่นกกระเวกนะครับผมจะไข่ไว้ตามปักที่เป็นเสาที่เป็นปักไว้นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะอำพรางนะครับ จะอำพรางสัตว์ต่างๆ ที่จะมากินไข่นกกระเวกนี้ วันนี้นะ ได้เห็นเป็นบุญตานะ ต้องสาธุเลยนะครับผมจะพาไปดูไข่นกกระเวกนะครับผมพร้อมกันหรือยังนะครับ อย่าเพิ่งดราม่านะ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับผมเลื่อนผ่านได้เลย แต่ถ้าอยากดูนะดูต่อไปนะครับผม